โอเค ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับ มันเป็นโลโก้ที่เป็นตารางเหมือนแผงโซลาร์เซลล์นั่นแหละครับ เอามาใส่เลย เอามาใส่เลย พอเป็นตรงกลางนี้นะครับ สัญลักษณ์มันก็จะเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ เนี่ย เป็นรูปแบตเตอรี่ เราก็ต่อกับแบตเตอรี่เลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรูปหลอดไฟนะครับ เขาทำเอาไว้ให้ต่อ หลอดไฟนะครับ <laughs> อ้าวก็รูปหลอดไฟก็ต้องต่อหลอดไฟไง <laughs> นะครับ เขาทำเอาไว้ให้ต่อหลอดไฟนะครับ แล้วตัวนี้ครับมันก็จะมีข้อกำหนดของมันนะครับว่า จะใช้ได้กี่แอมป์นะครับ ความต้านทานตรงเนี้ย คือมันจะรับโหลดได้ประมาณกี่วัตต์ ก็คือเขาจะดูเป็นแอมป์ก่อนนั่นแหละพอดูแอมป์เสร็จปุ๊บ เราทำไงจะรู้ว่ามันกี่วัตต์ทำไงจะรู้ ฮะ ไปคูณกับโวลต์ ถูกต้องครับ ไปคูณกับโวลต์ที่มันออกตรงนี้แหละ พอโวลต์ตรงเนี้ยมันออกมาเท่าไหร่12 โวลต์เหมือนกันใช่ไหมครับพอออกมา12เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ เราก็จะรู้กำลังวัตต์ละ เพราะฉะนั้นโหลดที่จะไปใส่ตรงเนี้ยกี่วัตต์เราก็จะรู้ นะครับ อีกข้อหนึ่ง ที่มันเป็นข้อดีของมัน ตัวเนี้ย ถ้า เราเอาไปใช้กับ 12 โวลต์ คีบแบตลูกเดียว 12 โวลต์เนี่ย มันก็จะทำงานบริหารจัดการมันจะ process ให้เราที่วงจร 12 โวลต์ แต่ถ้าเราเอาไปใส่ 24 มันเก่งนะ มันเป็น 24 โวลต์ให้เราเลย นะครับ มันอัตโนมัตินะครับ แล้วโปรแกรมมันเนี่ยจะเปลี่ยนให้เราทันที ปกติถ้าเกิดเราไปทำบริหารจัดการกับโปรแกรม 12 โวลต์เนี่ย มันจะรู้ตัวมันเองเลย 1 โวลต์เข้านะครับ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ มันจะทำมาให้เข้าได้ไม่เกิน 18-19 โวลต์ เพื่อที่เนี่ยแค่นี้คือชาร์จแบตได้ดีไม่เป็นอะไร ต่อให้คุณเอาแผง 24 ไปใส่ต่อให้เอาแผงใหญ่ไปใส่ก็แล้วแต่ นะครับ มันจะทำให้ออกมาบริหารจัดการที่ 12 โวลต์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกำไรขาดทุนอยู่ตรงไหน นะครับ
ต้องตั้งค่า
ฮะ
ต้องตั้งค่า
เนี่ยฮะ
ต้องตั้งค่า
ไม่
12
ต้อง
ทำงานมันเอง
ขีดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยครับ โคตรหล่อ100 กว่าบาท <laughs> ผมบอกผมรักมันนะ พอเป็น 24 โวลต์เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเรียกปรับตัวมันเอง โปรแกรมตัวมันเองจะเกิดขึ้นมาใหม่ทันทีเลย ไฟที่จะเข้ามาใช้ในระบบชาร์จระบบมันอะไรครับ มันจะอยู่ประมาณ 30 โวลต์ไม่เกิน ไปปรับดูนะปรับการตั้งค่าดูได้ นะครับ ตอนนี้อ้าวเดี๋ยวเด็กๆเตรียมต่อสายนะครับ แผงวิ่งเข้ามาที่ เนี่ย3ชุดเนี่ยที่แบตเตอรี่3ชุดเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะแบ่งกลุ่มให้ไป กดดู นะครับ แล้วก็เอา charger ตัวหนึ่งต่อกับแบต 12 โวลต์ลูก แบต 12 โวลต์ก็นู่นแหละข้างนอกนะ ต่อลูกเดียวเพราะไอ้นี้ไปรื้อมันเดี๋ยวเราจะทำ solution ไง24 โวลต์น่ะก็ดึงมาแผงก็เท่ากับใช้สาย6เส้นน่ะ เตรียมสายไว้แล้วเดี๋ยวให้ผู้เข้าอบรมน่ะไป
เก็บสายไว้คู่หนึ่ง
ประกอบนะครับ พอเข้ามันก็จะบอกเองอัตโนมัติมีฟังก์ชันเองเสร็จนะครับ เสร็จแล้วอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มนี้ คู่นี้ อันนี้แหละครับ โคตรเทพ สำหรับผมอะ ถ้าตัวแผงนะ สามารถตั้งเวลาได้ถึง 24 ชั่วโมง นะครับ คุณภาพตามตังครับ นี่เป็นวลีเด็ดของผม นะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มใหญ่จะเห็นเลยผมเวลาผมเม้นจะต้องเป็นตัวนี้แน่นอน แล้วทุกคนก็จะหัวเราะแล้วก็เบื่อผมไปในที่สุดนะครับ ถ้าเป็นตัวแพงนะครับ ฟังก์ชันตรงนี้จะเยอะ จะตั้งได้ 24 ชั่วโมง แถมตั้งอะไรได้อีก 1 กำหนดโวลต์เกินก็ได้ กำหนดต่ำตัดก็ได้ที่เนี่ย ไอ้ที่เขาคุยกันต่ำตัดต่ำตัดนะครับ ก็คือ มันก็จะมีรูปฟังก์ชันที่อยู่ที่ป้ายตรงนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เรา เนี่ยไอ้รูปตรงนี้ครับ แบตเตอรี่จ่ายโหลดเนี่ย มันก็จะมีรูปแบตเตอรี่กับโหลดอย่างเดียว แล้วมันจะเขียนเลย 12 11 19 อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมี range ที่มันรักษาแบตเตอรี่เอาไว้ เดี๋ยวลองไปกดดูนะ ลองไปกดดู เดี๋ยวลองไปกดดูนะครับ แผงชาร์จเข้าแบตเท่าไหร่ ก็ตั้งได้ นะครับ แผงชาร์จแบตเท่าไหร่ก็ตั้งได้ แล้วอะไรต่อไอ้สองเส้นเนี่ย เอาไปใส่ solenoid magnetic relay เทพยิ่งกว่านี้ครับ ไปตัดต่อวงจรที่โหลดเยอะนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ชาร์จแบตลูกหนึ่งนะครับ สามารถควบคุมไฟถนนเป็นกิโล2กิโลยังได้ ให้มันเปิดพร้อมกันนะครับ โดยที่เราก็ใส่รีเลย์เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีสายไฟ ที่เป็นแหล่งจ่ายอีกแหล่งหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ตรงนี้นะครับ หรือจะเอาจากแหล่งนี้มาก็ได้นะครับ ถ้าเป็นไฟ 12 โวลต์ เอาก็เอาบวกของอันนี้ครับ มาใส่ที่ รีเลย์สวิตช์ขาสวิตช์ที่เหลือใช่ไหมใส่นี่ อันนี้ก็ออกไปโหลด อันนี้ก็กาววิ่งไปโหลดเห็นไหม ส่วนอันนี้ก็มาทำขา trig ซะจบ คุณจะเปิดเท่าไหร่ก็ได้ ตัวเดียวเนี้ย100 กว่าบาท 200 กว่าบาท 300 กว่าบาท แล้วแต่ เนี่ยครับ แล้วที่ดีกว่านั้นนะครับ ผมเองอ่ะ ไปทำ solution ให้ วัดสังฆทานนะครับ เนี่ยเอาเขามาเห็นตัวนี้จากวัดทุ่งสามัคคีธรรม เสร็จแล้วเขาเอาระบบเนี้ย ไปทำทุกวันเนี้ยภาพที่ถ่ายทอดรายการโทรทัศน์ของวัดสังฆทาน ไม่ว่าจะเป็นตรงช่วงลานธรรมตรงศาลาเรือนไทยนะครับ มีกล้องพวกนี้ เข้าไปร่วมด้วย ปัญหาก็คือช่างแบกกล้องเมาไม่มาทำงาน พอเจอกันเสร็จก็ผมก็จัด solution แบบนี้ไปให้วางเหมาวางใช้สายวิ่งสาย fiber optic วิ่งเข้าไปที่ห้องส่งดึงภาพมาที่นู่น นั่งเลือกเหมือนในนี่เลยครับ เอาภาพออกจอ ถ่ายทอดสดทุกวันนี้ แล้ว สถานที่จัดงานกลางแจ้งมีแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้ ไปตั้งได้ปลั๊กไฟไม่มีไม่เป็นไรใช่ไหม กับสอง ไปอยู่ที่ที่มีปลั๊กไฟใส่ switching เข้าไปอีกหนึ่งตัว นะครับเอา switching ใส่เข้าไปหนึ่งตัว switching 12 โวลต์ เสร็จแล้วก็เอามันมาแทนแผง ทิ่มเข้าไปนี่ สวยงามพระราม 8นะครับ สั่งงาน ชาร์จ อะไรทุกอย่างตามคำสั่งเป๊ะ และหรือถ้าเราไม่ใช้ switching นะครับ ถ้าเป็นจริงๆถ้าเป็นตัวผมนะก็ไอหม้อแปลงลูกเมื่อวานนะที่เห็นนะครับใส่ไดโอดบิดไปตัวเดียวคอนเดนเซอร์อีกตัวหนึ่งก็จบแล้ว เสียบปลั๊กนะครับเอามาใส่เนี่ยชาร์จแล้วแต่ที่มันจำเป็นต้องใช้ switching เหตุผลเพราะว่าถ้าไม่บอก switching ก็คิดมูลค่าเพิ่มไม่ได้เขาจะมองว่าว้ายมันทำแค่เนี้ยนะครับ พอเป็น switching ปุ๊บคิดได้เลย 1,200อ้าวจริงนะ ครับ switching ตัวละ600แล้วก็ มันดูดีคิดค่างานหน่อยแต่ถ้าเป็นหม้อแปลงเมื่อกี้ลูกละเท่าไหร่ 100 กว่าบาท ลูก100 กว่าบาทนะครับ3 แอมป์ 5 แอมป์จริงๆแล้วไม่ต้องถึงขนาดนั้นแล้วครับใช้แค่3 แอมป์ก็พอ เลี้ยงข้างในนะ5 แอมป์5 แอมป์5 แอมป์ก็ประมาณ170 160 บาทไดโอดตัวก็40 กว่าบาท คอนเดนเซอร์ตัวให้50อ่ะ1,000 ไมโครนะครับ เอาสัก35 โวลต์ 2,200 4,700 อะไรก็ได้ให้หมื่นเลยให้50 บาท จบแล้วแค่นั้นนะต้นทุน เราก็จะได้ไฟ220วิ่งเข้ามาที่นี่นะครับเอาไปชาร์จแบต คือเสียบปลั๊กเขาเรียกเป็นไฮบริดนะ
ได้เลย
ฮะ
แล้วทำได้ไหม
อ้าว คิดตังค์ไปแล้วคิดมาตั้งนานแล้ว <laughs> นี่จะเอาชุดใหม่อีกแล้วครับจะไปติดตรงไอ้โบสถ์แก้วอีกแล้วครับ จะทำอีกชุดหนึ่งไปตรงโบสถ์แก้วอีกแล้ว ตรงวิหารหลวงพ่อโต นี่แหละครับพอเรารู้จักลึกๆมันเนี่ยแล้วเราไปประยุกต์ใช้หลังจากนี้ครับก็ไปคอร์สคนอื่นนะไปนั่งมันเลยครับไปเอา solution ใหม่ๆของเขานะครับแต่พื้นฐานผมให้พวกท่านไป ถ้าพูดกันจริงๆโอ้โหให้ไปแน่นมากเลยนะเนี่ยแต่รับไปแน่นหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้มา10 บาทรับไป1 บาทครับ
<laughs> ให้ไปแน่นนะครับค่อนข้างแน่นนะครับบอกก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ ลองไป เวิร์กช็อปกันดูนะครับ ลองไปเวิร์กช็อปกันดู
การเลือกซื้อ
ฮะ
เลือกซื้อยังไง
ผมเห็นถ้าถามผมไปงั้นแหละแต่สุดท้ายผมเห็นไปนั่งเลือกที่โทรศัพท์ โอ้โหอาจารย์ที่ตอบไม่รักษาน้ำใจกูเลย <laughs> นะครับวิธีเลือกซื้อนะครับไม่มีวิธีอื่นแล้วครับก็คือ โอเคมีครับมีขอโทษ
จอสีฟ้าใช่ไหม
คือนะครับเราจะใช้วงจรเนี่ยเรามาดูตัวที่เขาขายเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นมีท่านหนึ่งถ่ายรูปไว้ ใช่ไหมครับ10 แอมป์20 แอมป์30 แอมป์50 แอมป์60 แอมป์นะครับ
ขนาด
ครับ นี่60 แอมป์นะครับ แล้ว มันก็ จะมีอีกชนิดหนึ่ง นะครับ พอดีสไลด์มันน่า จะหลุดจะลงก็เดี๋ยวเราค่อยไปเสริมกันแล้วกันนะครับอันเนี้ยมันมีชื่อของมัน PWM นะครับ พันวิมอส แต่มีอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเทพแต่ผมก็ไม่เห็นใครใช้เลยผมซื้อมาขายตัวหนึ่งวันนั้นผมขายไปอู่ทอง ผมแก้บนหมูกระทะให้เด็กๆเลยนะ รู้ไหม 6,000 60 แอมป์ 6,060 แอมป์ แต่ตัวนี้ 30 แอมป์ 300 ผมเห็นถามจังเลยครับ PWM กับ MPPT ไหนดีกว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้ผมเห็นถามสุดท้ายผมก็เห็นซื้อแต่แบบเนี้ย ไอตัวใหญ่เท่าไหร่ สีส้มครับอาจารย์ตัวนั้น กี่แอมป์ ที่ป้ายหัว
สามสิบ 30ครับ
30นี่ ครับป้ายขาว
30 30
30 30ตัวนี้1,000 กว่าบาท แต่ถ้า 30 แอมป์ที่เป็น MPPT ต้องมี 3,500 นะครับต้องมี 3,000 ขึ้นนะครับ และ MPPT จริงๆ MPPT มันทำงานยังไงนะครับ MPPT กับ เจ้าตัว PWM ตัวนี้เป็น PWM นะครับ charger ธรรมดาทั่วไปเรียก PWM นะครับ charger ที่คุณภาพดีแล้วก็ ให้ประสิทธิภาพสูง MPPT นะครับ Multitasking นะครับ โอเคเรามาดูตรงนี้ปัจจัยสำคัญมันอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นแบบนี้ คุณจะทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ดูสิเขาเขียนว่าโวลต์เท่าไหร่นะอาจารย์ดู โวลต์ที่ป้าย
ตัวนี้นะ
ใช่ใช่สื่อสารเลยครับ
12/24ครับ
12/24 คือวงจรที่รับได้มีอีกครับมีอีก
PV voltage 50 โวลต์ครับ
เข้าใจไหมครับตรงนี้คือ จะรับโวลต์ได้ไม่เกิน50โวลต์นั่นหมายความว่าคุณจะต่อได้ กี่แผง คุณจะต่อได้กี่แผง
หนึ่งแผง
1แผง จบเลย1แผง แต่ แอมมารับตั้ง30ขนาดกันครับ อันเนี้ยจะต้องเอามาต่อขนาดกัน3แผงตัวเนี้ย แล้วคุณก็จะได้ แอมที่ใช้จริงคือแอมที่วัดได้จริงถูกต้องไหม
ครับ
ก็6 38เห็นปะ
18แอมป์ ก็ยังไม่ถึง30 อยู่ดี
ใช่ใช่ใช่ต่อได้อีกมันต่อได้4แผงเห็นไหม นะครับแต่จะชาร์จ24หรือชาร์จ12เป็นคำถามที่ดีนะครับไม่งั้นผมเกือบลืมละนะครับ พอเป็น MPPT ต่ออนุกรมเลยครับ มันใช้ทำไมมันเป็นอนุกรมเพราะอะไรใครยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันไปเอาโวลต์มาทบเป็นกระแส นึกออกไหมฮะมันเอาโวลต์ไปทบเป็นกระแส มันเหมือนกับว่า เอาโวลต์เข้าไปทั้งหมดแล้วทำเหมือนลักษณะความต้านทานอย่างที่ผมบอกแล้วมันไปหักครึ่งแล้วก็ไปดึงวงจรแยกนะครับแล้วก็เอาไปผสมกันข้างใน นึกออกไหม เหมือนแผงขนานนะครับ มันเอาโวลต์ทั้งหมดอ่ะแล้วไปจำลองขนาน ข้างในแล้วก็จับมันมารวมกัน โดยแต่ละวงจรก็มีวงจรขยายแต่ละช่วงนะครับ มีกระดานมาแล้วนี่เดี๋ยวเขียนเล่นๆนะครับ หลักการทำงานของมันมันจะทำประมาณอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าคนเรียนอิเล็กทรอนิกส์จะเข้าใจสัญลักษณ์พวกนี้มันจะเป็นเขาเรียก IC ขยายนะครับมันจะเป็น IC ขยาย เสร็จแล้วมันมายังไงครับอันเนี้ยที่วิ่งมาหนึ่งเส้นนะครับมันก็จะกลายเป็น ตัวต้านทานนะครับ เป็นตัวต้านทาน เป็นตัวต้านทาน เป็นตัวต้านทานหลักการของมันนะอันนี้ผมเขียนหลักการให้ก็คือให้กระจ่างกันไปเลยแล้วก็